อัลติสเข้าใหม่นะตัว 1.6 ตัว G นะปี 2018 ป้ายทะเบียนโคตรสวยครับ 7กล8808 นะเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วคันนี้สีดำนะดำแบบเงาเงามิมเมี่ยมเลยคันนี้นะราคาที่ 439,000 บาทนะเลขไมล์แค่130,000ย้ำอีกทีเลขไมล์แค่130,000นะภายในได้เป็นเบาะหนังสีครีมสวยๆนะคอนโซลด้านหน้านี้ดูเลยนะสภาพนางฟ้าโคตรแจ่มครับด้านหลังนะโคมไฟไม่มีแตกไม่มีลอกอยู่แล้วนะไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยใช่ไหมเดี๋ยวผมแถมให้เลย2ตำแหน่งนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆครับอยู่ที่ประมาณ 8,000 นะมาเลยโทรหาผมเลยนะ 063-407-8822 นะให้ดูสันเหลี่ยมของตัวรถก่อนบอกเลยว่าคมสุดนะผมแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันฝากกดติดตามผมด้วยครับแมนน้อยเพชรยนต์